กระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทย ร่วมกับสถาบันการเงินของรัฐทุกแห่ง พร้อมผนึกกำลังครั้งยิ่งใหญ่ จัดมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ภายใต้แนวคิด มีหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ของสถาบันการเงินแต่ละแห่ง ครอบคลุมลูกหนี้สินเชื่อประเภทต่างๆ อาทิ สินเชื่อบุคคล สินเชื่อบ้าน สินเชื่อธุรกิจ สินเชื่อภาคการเกษตร นาโนไฟแนนซ์ รวมถึงลูกหนี้บัตรเครดิต และอื่นๆ อีกมากมาย ตลอดจนบริการให้คำปรึกษาแก้ปัญหาหนี้อย่างยั่งยืน โดยผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้ทางเว็บไซต์ เพื่อแจ้งความประสงค์มาติดต่อขอแก้ไขหนี้ พร้อมรับสิทธิพิเศษอื่น ๆ นอกจากนี้ภายในงานสามารถมาร่วมทำธุรกรรมและกิจกรรมรับของที่ระลึกมากมายจากธนาคารออมสิน โดยจะมีโปรโมชั่นสินเชื่อเงื่อนไขพิเศษสุด เพื่อเป็นแหล่งเงินเติมทุนให้กับลูกค้ารายย่อยและ SME รวมถึงผลิตภัณฑ์เงินฝากเพื่อส่งเสริมการออม ด้วยสิทธิพิเศษจูงใจ และบริการทางการเงินอื่น พบกับกิจกรรมไฮไลท์ให้ร่วมการสัมมนาให้ความรู้ด้านการจัดการหนี้ เทคนิคบริหารการเงินและส่งเสริมการออม โดยกูรูทางการเงินชื่อดัง และผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่าน อาทิ เทคนิคการบริหารเงินอย่างไรให้แก้หนี้ได้ และมีโอกาสเติมทุน จัดการหนี้อย่างไรให้เงินออมงอกเงยกับกูรูการเงินชื่อดัง เทคนิคการวางแผนทางการเงิน Money Talk และเคล็ดลับปรับโครงสร้างหนี้ ธนาคารออมสินขอเชิญทุกท่านที่ประสงค์รับความช่วยเหลือและบุคคลทั่วไป ร่วมงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจรได้ในวันที่ 4-6 พฤศจิกายน 2565 ณ Impact Hall 5 เมืองทองธานี ลงทะเบียนร่วมงานพร้อมรับกระปุกออมสิน 1 ใบ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม